ละคร The Sakura ละครสั้นตอนเดียวจบ เรื่องรักข้ามมิติ สำหรับเรื่องนี้นะครับ คนที่ขอมาก็คือพี่ไพลินนะครับ นี่เลย นี่ครับ ขอเรื่องรักข้ามมิตินะครับทำให้แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ไปชมกันเลยครับ
ที่พ่อเรียกเจ้ามา พ่อจะมาแจ้งข่าวเจ้า ว่าพ่อจะให้เจ้าแต่งงานกับท่านพนาวุธ
อะไรนะเพคะท่านพ่อ ทำไมลูกไม่ทราบเลย นี่ท่านพ่อ แอบตกลงกันแล้วหรือเพคะ ลูกไม่ยอมเด็ดขาด ลูกจะไม่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้
ไม่เอาน่าสายฝน ให้ความร่วมมือกันหน่อยสิ พ่อน่ะจะมั่นหมายพวกเจ้าไว้ก่อน
ไม่เพคะ ลูกไม่ยอม จะมั่นหรือจะแต่ง ลูกก็ไม่ยอม
สายฝนหยุดเดี๋ยวนี้
วิ่งออกมาแบบนี้มันเสียมารยาทนะ สายฝน ที่ข้าแต่งงานกับเจ้า ข้ารักเจ้าจริงๆนะ มิใช่ ท่านไม่ได้รักข้า แต่ท่านรักสมบัติของข้าต่างหาก ใช่ไหม ไปรู้มาจากไหนเนี่ย เก่งจริงๆเลย อย่ามาแตะต้องตัวข้า ออกไปให้พ้น ข้าไม่อยากเห็นหน้าท่าน ไปซะ ไล่แล้วไปด้วย
ไม่เป็นไรนะ ท่านพนาวุธ ข้าขอเวลาลูกสาวข้าหน่อย
โถ่ยผู้หญิงอะไร ใจแข็งชะมัด ฮะ เจ้าหมอกขาว หยุด อยู่เฉยๆ ไม่ ฮะ เครื่องยนต์พัง ไม่ได้การแล้ว จะทำยังไงดี ที่นี่ที่ไหนกัน
ก็บ้านเรายังไงล่ะลูก ตื่นแล้วหรือ ไปไปไปกินข้าวกันเสียก่อน
รีบกินด้วยล่ะ จะได้ไปหาท่านชายวิเศษ ท่านทรงเรียกหาเจ้า
ชัยวิเศษไหนครับ ผมไม่รู้จัก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อบอกเจ้าเอง บ้านท่านน่ะอยู่ไม่ไกลดอก
กินเสร็จแล้ว อย่าลืมไปอาบน้ำด้วยล่ะ กลิ่นใช้ไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ครับ เอ่อ คุณพ่อ คุณแม่
นี่เจ้าพูดภาษาอะไรกัน แม่ฟังไม่รู้ความเลย
ไม่เป็นไรหรอก สมองลูกอาจจะกระทบกระเทือน
เสร็จแล้ว องค์หญิงเสด็จลงไปข้างล่างด้วยนะเพคะ
จ้า นี่เราคงอยู่ในร่างของคนที่ชื่อว่าพนาวุฒิสินะ ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็เกิดขึ้นแล้ว เราก็ทำให้มันดีที่สุดก็แล้วกัน รีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะสาย
ฝากลูกสาวข้าด้วยนะ
ได้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะดูแลลูกสาวของคุณให้ดีที่สุดครับ
อืม แบบนี้แหละว่าที่ลูกเขยของข้า
ครับ คุณพ่อ
ฮ่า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 จริงๆเลยนะท่านเนี่ย
เกาะแน่นๆนะครับ คุณสายฝน เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทัวร์รอบเมืองนี้เลย เจ้าค่ะ พ่อคุณ นี่เจ้าม้า วิ่งดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวคุณสายฝนเขาตก ท่านไม่เคยเอาใจใส่ข้าแบบนี้มาก่อน ท่านไปโดนตัวไหนมาเนี่ย ผมก็เป็นปกติของผมอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ไปโดนตัวไหนมาหรอก พูดก็พูดแปลกประหลาด พิลึกพิลั่นจริงๆ ข้าอยากขี่ม้า ท่านสอนข้าขี่ม้าได้หรือไม่ โอเคครับ ผมก็พอเรียนมา ก็น่าจะสอนคุณได้อยู่บ้าง เจ้าค่ะ ดูสิ อาจารย์ของข้าจะเก่งสักแค่ไหนเชียว เก่งอยู่แล้วครับ ผมอะทั้งหล่อทั้งเก่งเลยนะ ขับเครื่องบินก็ได้ ขี่ม้าก็ได้ด้วย มิต้องบรรยายหรอก ข้าอยากขี่แล้ว เร็วๆ ค่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งรีบ จับเชือกดีๆครับ ใช่ครับ แบบนั้นแหละ อืม แบบนั้นแหละครับ ไปเรื่อยๆ ประคองดีๆนะครับ เดี๋ยววันเนี้ย ผมจะสอนคุณให้ถึงบ้านเลย ดูสิ อาจารย์ของข้าจะเก่งสักแค่ไหนเชียว เก่งอยู่แล้วครับ ครับ แบบนั้นแหละ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ <laughs> ท่านนี่ทำท่าอันใดก็ไม่รู้ น่าขันจริง มันไม่น่าตลกหรอกครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ท่านนี่
แม้เดินยิ้มแฉ่งเลยนะ เมื่อก่อนเกลียดเขาแทบตาย สุดท้ายก็ลงเอยกันด้วยคำว่ารัก เอ๊ะ เขินแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ หน้าแดงแล้วใช่ไหมน่ะ
ท่านพ่อ พูดอันใดกัน ข้าไปนอนหลับเพคะ ท่านพ่อนี่ ผมรู้สึกดี ตอนที่อยู่กับเธอ ผมไม่รู้ว่าความรู้สึกที่ผมมีให้เธอ เขาเรียกว่าอะไร ความรัก ใช่ ผมตกหลุมรักเธอ ผมคิดอยู่นานว่าจะทำยังไงดี และวันนี้ผมก็ตัดสินใจสารภาพรักกับเขา ผมรักคุณ คุณสายฝน ข้าก็รักท่าน ท่านพนาวุฒิ ผมชื่อพานุครับ เจ้าค่ะ ท่านพานุ เอ๊ะ ดอกซากุระมาจากไหนกัน
หม่อมฉันเองเพคะองค์หญิง
หนูดุดหนูดี เจ้าเล่นอันใดกัน ขอประทานอภัยเพคะองค์หญิง แต่เหตุการณ์นี้ท่านเจ้าเมืองเป็นคนสั่ง
ขอให้รักกันดังสมคำพูดนะ อย่าทิ้งกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยนะ
พูดอะไรเพคะท่านพ่อ ยังมิได้แต่งงานเสียหน่อย
มันก็จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ สายฝน
ท่านพ่อ ผมสัญญาครับ ผมจะรักคุณสายฝนคนเดียว จบแบบฟินฟินอินอินอีกแล้วนะครับ <laughs> อ่า เป็นอะไรเนี่ย ทำไมชอบฟินอินจัง <laughs> ช่วงนี้ก็จะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าติดเรียน ผมก็ต้องขอบคุณผู้ติดตาม สองร้อย คนด้วยนะครับ รักผู้ติดตามทุกคนนะครับ ถ้าถูกใจละครช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ